ปู่ฤาษีภุชงค์นาคราชกับแนวทางฮานอยและก็ลาวพัฒนาประจำมื้อนี้ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด เนาะเว้าถือว่า หกสิบเจ็ด หกสิบหก มา เด่น แปด หก หนึ่ง แปด หก หนึ่ง เป็นเพียงแค่แนวทางครับ โชคดีเด้อ